มาดูวังเทียมเมฆค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศสวยงาม ลมเย็นสบายค่ะทุกคน นี่ต้นไม้ เนี่ยแม่น้ำสวยงามจ้า นี่จะเป็นต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะเอาฝั่งต้นไม้มาให้ดูจ้ะ นี่จะเป็นต้นไม้นะคะ ต้นสวยงามมากค่ะ ต้นก้านเหลือง วิวบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ต้นไม้แบบร่มรื่นนะคะทุกคน เป็นตาปูสาดเนาะ เป็นตาเอาสาดมานั่งเล่น เป็นตาเอาสาดมานั่งเล่น ต้นไม้ใหญ่แบบร่มรื่น คือจั่งหมู่เพื่อนๆ นี่ เพิ่นก็เอาสาดมาปู มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะทุกคน นี่ฝั่งนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ นี่อยู่อำเภอหนองสูงค่ะ อยู่บ้านงิ้ว ทางเข้ามาอยู่ประมาณ 4-5 กิโลค่ะ ห่างจากถนนใหญ่นะคะทุกคน นี่ค่ะ